สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองดังนั้น การพยากรณ์ตัวนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางติดต่อในการสอบถามและจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ให้เขาว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอ energy ด้วยค่ะ8ถ้วย ไม่ค่อยดีนักนะ8เหรียญ หวยฮานอยหรือเปล่า Five of Swords Eight of Swords King of Swords Ace of Cups ขออีกหนึ่งใบสิ แล้วก็ได้ไพ่10ดาบ ชาวราศีตุลลัคนาตุลเจ้าขาไพ่ขึ้นว่าคุณกำลังกลหนอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic ในบางท่านในบางราย คุณอาจจะออกจากความสัมพันธ์นั้นมาแล้ว โดยการที่คุณตัดสินใจตัดจบความสัมพันธ์นั้นเลย โดยที่ตัวคุณนั้นไม่ได้โฟกัสที่เรื่องราวความรัก แต่คุณดันไปโฟกัสถึงความเจ็บปวดที่คุณเคยได้รับ แล้วคุณก็ก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นั้นอย่างชัดเจน มันน่าไพ่ว่าชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณอาจจะเคยเผชิญปัญหาเรื่องราวความเจ็บปวดที่มันแสนทรมานมากๆในความสัมพันธ์ แล้วตัวคุณเองนั้นได้มีความรู้สึกว่าคุณต้องให้อะไรกับตัวเองบ้าง ซึ่งการให้ที่หน้าไพ่ขึ้นนั้น เป็นการที่ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณเลือกที่จะให้อภัยตัวเองนะคะ ให้อภัยตัวเองด้วยการที่เอาตัวเอง ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณชั่งใจแล้วว่าการที่คุณอยู่ตรงนี้ คุณไม่ได้อะไร มันมีแต่ความรู้สึกที่มันเจ็บปวด มันมีแต่ความรู้สึกที่ คุณรู้สึกว่าตั้งแต่คุณมีเขา คุณไม่เคยได้รับ การเติมเต็ม หรือ คุณไม่เคยรู้สึกว่าเขารักคุณสักเท่าไหร่ มีแต่คุณเท่านั้น ที่รู้สึกว่าคุณได้รับความรัก หรือขออภัยค่ะ คุณเป็นคนมอบความรักให้กับเขา มอบความรู้สึกดีๆให้กับเขา มอบใจให้กับเขา มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรา ให้กับเขา แต่เขา ไม่เคยได้รับ และไม่เคยพอใจกับสิ่งที่คุณให้ มันเหมือนไพ่ขึ้นว่าเขาคนนั้นที่ชาวราศี ตุลลัคนาตุลรักเนี่ย เหมือนเขาไม่ได้รักคุณยังไงไม่รู้อ่ะ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ ทำไม energy ที่แม่หมอได้รับมันเป็นฟีลเหมือนว่าแบบ เหมือนคุณไปรักเขาแต่เขาไม่ได้รักคุณอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล King of Cups The Moon The Lovers Page of Wands Knight of Cups ขอโทษค่ะ Knight of Swords 5ถ้วย The Empress ขอโทษค่ะ Queen of Cups แล้วก็3ดาบ สุดท้าย คนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วย เขาคนนั้นของชาวราศีตุลลัคนาตุล แจ็คพอตมันดันไปตกว่าคนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยแล้วอยากอยู่ด้วย ดันเป็นคนรักเก่าของเขาที่เขาไม่เคยลืมได้เลย การที่เขามาทำดีกับคุณ ถ้าไม่เป็นเรื่องจริงตามหน้าไพ่แก๊ปมีความรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณมีความคล้ายบางอย่างในคนรักเก่าของเขา เขาจึงมาทำดีกับคุณแล้วคิดว่าสิ่งตรงนี้ มันจะทดแทนในสิ่งที่เขาขาดได้ แต่หน้าไพ่ไม่ขึ้นอย่างนั้นเลย หน้าไพ่กลับขึ้นว่าที่ผ่านมาเป็นคุณเท่านั้น เป็นคุณทั้งนั้น ที่เป็นฝ่ายให้ตักน้ำใส่ทราย เท่าไหร่ น้ำมันก็ไม่ท่วมทรายสักที นะคะ มาวันนี้คุณจึงตัดสินใจที่จะถอยหลัง กับความสัมพันธ์ที่มาเป็น toxic นี้ เพราะคุณมีสัญญาณเตือนบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คนคนนั้นน่าจะไม่ใช่คุณ นะคะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา จะเป็นยังไงต่อไป 3เหรียญ 7เหรียญ 6เหรียญ The High Priestess 5เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่2ไม้เท้า <coughs> ขออภัยนะคะ แกมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณก็จะไม่สามารถเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่หน้าไพ่ขึ้น คุณอาจจะมีการพักเบรกตัวเองจากเขาสักระยะ เขาอยู่ได้นะ ถ้าไม่มีคุณเนี่ย แต่คุณมองว่าเขาน่าจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเรา สุดท้ายแล้ว หลังจากที่แยกกันได้สักประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวคุณก็จะมีโอกาสที่จะตาม อย่าเรียกว่าเขาตามคุณกลับไป คุณน่าจะเอาตัวเองกลับไปในความสัมพันธ์นี้อีก แล้วก็ไปทำให้ตัวเองเจ็บอีก เจ็บแบบ เจ็บมาก อะไรเงี้ย เจ็บสุดๆนะคะ หน้าไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆนะคะ เรามาดูกันซิ เขาคนนั้นถ้าเป็นเรื่องจริงตามหน้าไพ่ที่แกเปิดมา เขารู้สึกยังไง กับชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ แต่เมื่อกี้ไพ่ขึ้นว่าเขาอะมีคนที่เขารักอยู่ภายในใจอยู่แล้วนะคะ โอเค เขาก็จะไม่ทำอะไรอะ เขาก็จะเย็นชากับคุณเหมือนเดิม เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เขารักไม่ใช่คุณ แต่คนที่เขารักเป็นคนเก่าของเขาที่เขาเคยเลิกไปแล้ว แล้วก็รอให้คนเก่าของเขาจะกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีอีกครั้ง แต่ความสุขของเขาในเวลานี้ไม่ใช่คุณ คุณก็เป็นได้เพียงแค่ความสุขที่เขาต้องการณเวลานี้ แต่มันไม่จีรังยั่งยืนนะคะ โอ้ยเครียด ราศีสุดท้ายนะ สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย